อ่าผมกับนายมุนิชชูแดงกับอายุหกสิบปีแล้ว ผมเป็นสะเก็ดเงินมา สิบปีแล้วครับถึงนี้กินยากับกินยาตัวนี้หายแล้วกับตอนนี้ มันมาจากไหนกับผมไม่รู้นะครับนะเดี๋ยวมาจากไหนนี่ แต่ผมมาว่ามาน่าจะมาจากเชื้อเนี่ยเชื้อเลือดเนี่ยเลือดไอ้ตัวนี้นะ มันเริ่มต้นมามันขึ้นมาเองเลย
อืม
มันไม่ได้เป็นอะไรไม่เลยนี่ กินอะไรพิษก็ไม่มี
อืม
อ่านี่ ไม่ถึงสิบปีที
ไม่ถึงสิบปีนะ
เออเดี๋ยวเราตีสิบปีละ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
หกสิบแล้ว อาการมันมันเป็นการขยิบขยิบไปนั่นนะหนังที่มันคันที่มันไม่คัน
ขั้นนะ ปล่อยมัน
เออซึ่งอันนี้เราเรียกไปตั้งคมหลังเกียรติมันไม่ช่วยห้าม
นั่น นั่นนั่น
แบบนั้นนะซึ่งอันนี้พอเราให้กินยานี้ก็มันก็มันดีขึ้นมาดีขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกวัน วิธีนั้นก็คือคืออายุไปโรงพยาบาลแบบนั้นแหละก็มันไม่ให้ ทุกวันเรือก็ไม่ให้ไปโรงพยาบาลบอกว่ายามากัด
อืม
เดือนกันเม็ดเหลืองเม็ดเหลืองอายาก็คืออายาคันแบบนั้นนะ
ยาแก้คัน
เออยาเกคันแบบนั้นนะไม่ใช่ยาเลย
ยาท่ายากินไหม
ยาตามีมังสักกลองมันนั้นนะ เป็นนักมันเปื่อยมาก
อืม
มันเปื่อยมากเลยเพื่อนมันเปื่อยเป็นตังกับตัวเลยเป็นเป็นนวดเป็นนวดนวดเปื่อยเม็ดนี่
อืม
ตังกับตัวเปื่อยเม็ดนี่ ตอนนั้นนะนะ ทำงานนานมาไปเลยปกติ
อืม
ไม่มีอะไรเลยปกติทำงานไปทำงานมาไปเลยไปทำงานก่อสร้างอะไรทำอะไรพี่
อืม
แต่ก้อนเนื้อหลังเงยเกียงเห็นนั้นเนี่ย ก็ชายอยู่ที่บ้านเนี่ยซึ่งผมก็ได้มาติดต่อมา มาเล่ว่าไอ้ไม่ไอ้ซึ่งผมมาซื้อมาถึงกินตรงจุดใกล้เลยเม็ดเลยไอ้เลยบอเล่เลยติดตัวผมมาเล่เลยไม่มีแล้ว
ที่
นี่จ่ายตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ดีดีเพตั้งตัวตั้งเพนะตั้งยาตั้งหมดเลยตั้งตั้งหกชุดนั่นเนี่ย
เนี่ย มียาอะไรมั้งยายาอะไรมั้ง
มียาทา
ยาท่า
ยาสบู่
อืม
สักหัว ที่สักหัวกับซึ่งอันนี้ยากินได้วันละสามเม็ด
อืม
อ่านั่นมันมีหกชุดตายแล้ว ยุบเม็ดเปล่ให้มันยุบเม็ดหรอเปล่เรายุบเม็ดเลยมันไม่มีอะไรมันก็มาลุดมันลุดเม็ดนี่ เกลือที่เปื่อยเปื่อยมันลุดเม็ดเลยเนื้อ
อืม
นั่นแหละ ประมาณก็สัก สองสามเดือน รู้สึกว่าบายใจแล้วตอนนี้บายใจแล้วมันก็ไม่แล้วก็มาเจอถูรุ่นถูไล่ไม่มีแล้ว
อืม
อ่า เออไอ้กำลังใจคนที่เป็นนั้นมาซื้อได้ด้วยนะไอ้ให้กันนะ ผมให้แล้ว